สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูมีกิจกรรมเรนยิมนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองฝึกปฏิบัติกันนะคะ โดยกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมกรรไกรไข่ผ้าไหมนั่นเองนะคะ กิจกรรมนี้นักเรียนจะต้องใช้มือทั้งสองข้างนะคะทำท่าประกอบเพลง พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2บาท50 52บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2บาท50 52บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เมื่อนักเรียนนะคะสามารถท่องนะคะ บทเพลงนี้นะคะได้แล้วนักเรียนสามารถเพิ่มความเร็วนะคะในการท่องได้เลยนะคะ กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2บาท50 52บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2บาท50 52บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร นักเรียนอย่าลืมไปลองฝึกกันนะคะ บ๊ายบาย